ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส โอ้ย ลูกก็ไปไวแท้น้อ มื้อนี้ยากเวียกยากงานค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวเฮ็ดงานบ้าน วันนี้ก็เมนูกับข้าวเราก็จะทำเผื่อๆ ตอนเย็นไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ ข้อยสิต้มไก่ ต้มไก่เพื่อที่จะทำซั่ว พี่น้องเคยกินซั่วไก่บ่ ต้มไก่ให้มันเปื่อยๆ ไว้ อันดับแรกต้มไก่ไว้ ส่วนอันเม็ดมะละกอก็สิตากให้มันแห้งๆ จั่งสิส่งไปให้หมู่อยู่มาเลเซีย ส่งให้หมู่อยู่ภูเก็ตเด้อพี่น้องเด้อ ก็บัดทีนี้ก็มาตำ ตำมะละกอ สูตรข่อยใส่บักเอิกพร้อม ใส่บักกอกพร้อม แซ่บแซ่บภายในสามโลกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ แซ่บคักบ่พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า พี่น้องป้องปาย ก็จะมีขนมจีนใส่ไปด้วยนะจ๊ะ ผักโพดโพ บักโม บักแตงนะจ๊ะ ผักเก่าเอามาแต่ยโสพุ้นละ บ่เบิดจักเทื่อ สิถิ่มก็เสียดายพี่น้องเอ้ย ผักมันก็ยังสดอยู่ เขียวๆ ชอุ่ม นุ่มฉไวว่าซ่านก็ว่ากันไปเนาะ เลือกใส่บักเขือ ต้นหอม ผักชี อิหยังก็ ผักกาดหิน พะนะว่า <laughs> ผักกาดหินเด้อพี่น้อง ผักกาดหิน เสียงก็สิเป็นแบบนี้จ้า เป็นหวัดอีกแล้วพี่น้องป้องปาย อากาศเย็น อากาศหนาว อากาศร้อน ผู้ใดเป็นภูมิแพ้ก็สิเป็นคือข่อยเนี่ยจ้า แล้วก็สิมีปลานิลแดดเดียว ทอดสองชิ้นเด้อพี่น้อง นำเสนอส้มตำนิดเดียว ผักโพดโพนะ เบิ่งจมูกข่อยแดงเบิด น้ำมูกไหลย้อยสะสะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ผักบุ้งนะจ๊ะ ผักเหลือๆ อยู่ในตู้เย็นนะพี่น้อง เราบ่ต้องไปซื้อเพิ่ม คือมีหยังก็เอาอยู่ในตู้เย็นน่ะนะจ๊ะ มันนำมันโลดนะ คำบักใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงได้รวมกันเลย เพราะว่าเฮ็ดงานบ้านรีดผ้าแล้ว ข่อยก็เลยไปเอาไก่บ้านไปต้มไว้ เพื่อที่จะทำซั่วไก่ให้พ่อบ้านนะจ๊ะ พ่อบ้านวันนี้เลิกงาน 5 โมงว่าซั่น พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ทำกับข้าวไว้ ส่วนลูกข่อยก็จะมีหมูแดดเดียวอยู่แล้ว ข่อยก็เลยบ่ได้ยากนะจ๊ะ เนี่ยไว้เฮ็ดให้พ่อบ้านกิน นี่ต้นหอม อันนี้ต้นหอมมาแต่ยโสเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นยาว ต้นงามแฮงอะ ซื้อมื้อนั้นให้ยาย ยายทองพูนไปซื้อให้ 20 บาท ได้มาห้าผักหกผัก ถุงบักใหญ่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ผักจะแม่นงามคัก ข่อยสะออนผักเพิ่น เพิ่นขายผู้นั้นก็ชื่อว่าอ้ายกัง เพิ่นชื่อว่าอ้ายกัง เพิ่นให้บักหลายหนึ่ง อันดับแรกข่อยก็ว่าสิไปซื้อผักกาดหินมาคั้นส้มผักพี่น้องเอ้ย บัดนี้ยากจักยากหยังดอก ยากหน้ายากหลัง ยากโน่นยากนี่ ว่าสิมาเฮ็ดก่อน ก่อนสิกลับให้ยายเพิ่นคั้นให้ ยายผู้นั้นชื่อว่ายายนาง ลาวเฮ็ดเป็น ลาวคั้นส้มผักแซ่บนะ เพราะว่าอาข่อยบ่ว่าง เพิ่นไปลอกตามา อาหนอม อาหนอม เพิ่นไปลอกตามา เพิ่นก็สิตา เพิ่นยังใส่แว่นดำอยู่ บ่ถนัด ก็เลยบ่ได้ไปเอา เพิ่นก็เลยบ่ได้คั้นส้มผัก เลยบ่ได้ไปเอานำเพิ่น บัดนี้คุยกับยายนางไว้ว่า ยายเจ้าคั้นส้มผักให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยจะไปซื้อผักมา เพิ่นบอกได้ ได้ ไปซื้อมาเลย บ่ได้เฮ็ดซ้ำจ้า พี่น้องเอ้ย ผักเขาเจ้ากำงามงามๆ เสียดายอยู่ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบิ่งภาพ นี่เหลือแค่นี้จ้า เรียงจานเลย เกลี้ยงจานเลยพี่น้อง บ๊ายบาย